สวัสดีค่ะ มาพบกับเพื่อนกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะแต่ก่อนอื่นเรามีแขกรับเชิญค่ะ ชื่อว่า
พี่ฟองครับ วันนี้พี่ฟองก็เป็นคนซื้อเกมนี้ให้น้องเฟิร์นแหละมา เราจะมาเล่นด้วยกัน สำหรับหน้าจอที่น้องๆทุกคนดูอยู่จะเป็นจอของพี่ฟองนะครับ อ่าแล้วก็เกมที่เราเล่นอยู่นี่ก็เป็น Battle Block Theater เป็นยังไงสนุกแค่ไหนมาดูกันเลย ไปเฟิร์น
ไปเล่นกันเลย ด่านต่อไป
มาด่านสองไป แล้วสรุปเราต้องมาทำอะไรตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> มานี่มาเหยียบหัวขึ้นไป
ก็เขาให้ไปตรงนั้น
ขึ้นไปสิ ต่อพี่อยากรู้ทำไมเราต้องมาเล่นนี่เราเป็นนักโทษทำไมเราต้องมาทำไอ้นี่ให้คนดูอ้าว
เราจะขึ้น
เออได้แล้วไป มานี่เร็วเดี๋ยวโยนไป ไปเร็ว เอ้าจะกระโดดข้ามทำไม
อ้าว
เอ้าเอ้า ทำอะไรเนี่ย มาเร็ว ดับเบิลยู ขึ้นไปรอรับด้วย เอ้า อะไรเนี่ย
เธอยังเกินใหม่นะ
เอ้าโอ้ ทำอะไรเฟิร์นเนี่ย
โยนระเบิด
เอ้า
เอ้า
เอ้าเฟิร์นลงน้ำไปเลยไป พี่ไปรอรับเองมาโยนพี่ไป ถ้าจะทำกันอย่างนี้ เอ้ยชุบอ่ะมา เอ้ยจบ ลงไปเอาเพชรเร็ว
พี่ไปเอาฝั่งนู้น อ้าวระเบิดค้าง
ไอ exit open แล้วแต่เราจะยังไม่ไป เราจะไปเอาเพชรให้ครบ ทางนี้มีอะไรอุ้ยทางนี้มีไหมพรมเฟิร์นเร็วมาเร็ว
พี่ไปเอาดิ
เอายังไงล่ะมันต้องมีคนไป
อ้า
เร็วขึ้นลาวามา เอ๊ขึ้นมา
ไปแล้ว
ไปเร็ว
อ้า
เอาเด้งกลับมาเด้งกลับมาเออ
เราวันไปแล้ว เออ เดี๋ยวได้ตาย
เย่เราทำได้ทีมเวิร์กเราสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดเหรอ
ไปขึ้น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 
แค่คนก็ไม่รอดแล้ว
เฮ้ยมีแท่นดีดแท่นดีดตัว โอ้ยเฟิร์นไปเอาด้านนู้นไหม เฮ้ยอย่าไป
โทษ
มาทางนี้เร็วพี่เหยียบไปให้ไปเอาเร็ว
อย่าแกล้งนะแกล้งตายนะ
เร็วไปเร็ว
อย่ากระโดดดิ
ทางนี้มีอีกเปล่า มีได้แล้วไปไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยมีแมวด้วยเปิดระวังบึ้ม เรียบร้อยอ้าว เอ้ยครบแล้วไปลง
เว้อ รู้สึกผ่านไปได้ด้วยดี
โหมันผ่านง่ายยังเลยเนี่ย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้ มาด่านสาม เฮ้ย บังพี่ทำไม เฮ้ยระวังแมว
รอด้วย
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งโอ้ยมึนเลย มาเร็ว เอาเฮ้ยระวังระเบิด
เอาไป
ฆ่าแมวอือ ฆ่าแมวอือ เย่แมวลงแล้วเฮ้ยข้างบนมีทาน
พี่มันเก็บของพี่หมดแล้ว
ไป ทางนู้นมันมีเพชรอะแต่พี่ไม่รู้ไปไงอะเห็นว่ามันมีวาร์ปอยู่อะ
ใช่
อ๋อไปทางนี้เองต้องมีคนเหยียบไปเฟิร์นลงมาดิเราพี่เหยียบให้
เย้
มาเร็ว
บายบาย
อ้าว เอ้ยรอรับกันก่อนดิ รับเร็ว เออเอ้ยเอ้ยเกือบตาย
พี่เพชรอะเพชรข้างบน
อ้าว
แล้วพี่ก็เหยียบให้ใหม่
อ่ะเฟิร์นเหยียบดิ ทำไมพี่ต้องเหยียบอ่ะโอ้ไม่แฟร์มารอรับเลย ไปเร็ว
เพราะคนเก่ง
เฮ้ยทางนี้มีแมวแป๊บทำไงกับมันดี
โยนเบิดเลย
นี่โอ้ยโอ้ยระวังระเบิดตุ้ม
อ่ะนี่ ตู
ไป ไปเร็ว อุ้ยอุ้ย
เพชรยังไม่ครบเราไม่เอา
มันดีด อุ้ยชื่อครบยังเฮ้ยอ๋อขาดไหมพรม
นั่งเรือ
ได้แล้วเฟิร์นมารอรับเร็ว
พี่ พี่ไปก่อนทำไมล่ะ
ไม่รู้ไปแล้วเร็ว จบอย่างง่ายดาย
ให้อะไรตรงไหน
พี่ก็เชื่อว่ามันง่ายดายอะนะ
ไอ้เพชรครบไหมเนี่ย
ครบดิ
เย่
ชิวๆ
เวลาก็ครบ ได้เวลาด้วย
จบสามด่าน
เหนื่อย ไปต่อ
นะเฮ้ยทางนี้มีอะไรเฮ้ยเข้านี่ก่อนดิ gift shop มันมีอะไรเข้าไปดู
อันนี้เหรอกิฟช็อป
มันมีอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยข้างบนมีอะไร
เฮ้ยเข้า warp ก่อนแป๊บนึง ครับ
เฮ้ยอยากได้ของ
ไหน แลกอาวุธ
ได้อาวุธใหม่พรม
กด control
หกอันเฮ้ยห้าอัน
กด control ปึ๊บพี่ได้อะไรอ่ะเอาเฟิร์นมาบังไม่รู้เลยได้อะไร
มันเห็นแล้วของพี่อ่ะ
เหรอ
เออมันขอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อ เฟิร์นมีพอไหมอ๋อมีพอเฮ้ยเฟิร์น
ขอ เฮ้ยมันได้ระเบิดมันได้มันได้แล้วได้ระเบิดแล้ว
ได้ระเบิด เฮ้ยแล้วไอ้นี่อะไรอ๋อหยอดหยอดตู้ได้อะไรดูแป๊บ
กระชับองเหรอ
ไหนพี่พี่ไปหยอดหน้าเหลี่ยมอ่ะชอบหน้าสามเหลี่ยมอ่ะ
จะอยากได้วงกลมก่อนเดี๋ยวค่อยเอาสามเหลี่ยม
หยอดหน้าสามเหลี่ยมแป๊บ หยอด เฮ้ยได้ตัวใหม่
เอ้ย เฮ้ยได้ตัวใหม่เหรอมันเอาบ้าง
เท่อะ เฮ้ยหัวเท่อะเฟิร์น
เอ้ ยเฮ้ยเท่
หัวแรงปะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้อ่ะไอ้แต่หัวเฟิร์นมันเท่มากอ่ะพี่เอาหัวกระบอกด้วยแล้วกัน
มันก็อยากเอากระบอกอะ
เฮ้ยซอมบี้ตาถลน
ตาปู
เฮ้ยแล้วมันไปเอาตัวใส่ตอนไหนอ่ะ
นั่นสิ
แบบ เฮ้ยเฟิร์นมีแต่ของเท่ๆอ่ะ
เอ้ ยเราโดนอวกาศ
ทำไมเฟิร์นหยอดได้แต่ของเท่วะอิจฉา
พี่ ลองขึ้นข้างบนดิเหมือนมีห้องอะไรอ่ะ
ขึ้นข้างบนไปดูดิ ไหนห้อง แป๊บเฮ้ยห้อง
ห้องแลกเปลี่ยน
ห้อง trade
เฮ้ย
เฟิร์นเอ้ยมีสองห้องเข้าห้องนี้ดีกว่ามา
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ไกลดี
โอ้
มันอยู่ไกลดี มาเฟิร์นเรามา trade กันดีกว่า เอาไอหัวเท่ๆเฟิร์นมา
เอ้ยพี่ อ้าว
นี่พี่เสนอหัวนี้ให้
อ้าวแล้วเทยังไงอะพี่
ไม่รู้อ่ะพี่เสนอให้เฟิร์นต้องเอาหัวเฟิร์นมา
เทยังไงอะ
กด W มั้ง
อ้าวเหรอ
แล้วเอาหัวเลือกหัวมาเร็ว หัวที่เฟิร์นจะให้พี่ หัวไหนเอาหัวนกก็ได้พี่ไม่เกี่ยง
เออเหรอคนไม่ให้หรอกคนชอบ เดี๋ยวนี้ไหม
ก็ดี
ไม่ให้
เร็ว
เดี๋ยวนี้ไหม
เลือกมาสักตัว
สักครู่ อ่ะตัวนี้เสนอ
ไหน
นี่
เออกดมาเลย W ป่ะ
มั้ง
ใช่ไหมเออ ใช่ด้วยแฮะ อ่า แล้วมัน trade ยังไง ฮัลโหล
เดี๋ยวมันอยู่
อ้าว
อ้าว
พี่ออกมาเฉย แบบ มัน trade ยังไงอะ ไม่เป็น
เสียงไงอ่ะ อ๋อจะพี่กด spacebar
spacebar เหรอ โอเค ไฟเขียวแล้ว แล้ว W เปิดเอา W ด้วย อีกทีหนึ่ง ไอ้ spacebar เออ โทษที
เฮ้ เย้
ไหน เย้
เย้
โอเค trade แล้ว ไหน เอหัวเท่อะเปิดเอ้ย
หัวเท่
เราไม่ trade เราไม่ trade พอแล้ว พอแล้วกด A ออก A ออก
กดเอ
A ออก โอเค ออกมา บ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย
โอเค กลับไปห้องนักโทษกันไหม
น่าจะเหรอ
ไปดูตัว พี่ว่ามันต้องเปลี่ยนตัวที่ห้องนั้นได้แหละ
อืมน่าจะใช่นะ
ว่าเข้า warp ก่อนปึ๊บ เฮ้ยเอาเฟิร์นเข้า
อ้าว
เฟิร์นเข้าหรือพี่เข้า พี่เข้าดีกว่า
พี่เข้า
<laughs> เข้าไปเร็วเอ้ยเอ้ยกดผิด
มันตัว กดดูอะไรอ่ะ
นะ
กดจะระเบิดตัวเองเหรอ
มันตัวมันสั่นๆนะน่าจะระเบิดตัวเอง
เหรอ
ไหนกลับมานี่ก่อนเร็ว
ต้องมาโทษ
อ้าวทำไมเข้าไม่ได้อ๋อกดเข้านี่
อ้าวนี่
เข้านี่ เออ ก็โง่อยู่ตั้งนาน เอ้ย มีลูกศรชี้ อะไรไม่รู้อ๋อมี chapter สอง
อย่าเข้าเลย
ไว้ที่หลังแล้วกัน
อืม
chapter หนึ่งก่อน ห้องนักโทษ
เร็วๆ
ไหนเราเปลี่ยนตัวยังไง แป๊บ
อ้าวเปลี่ยนว่าไงอ่ะ
แป๊บ กดดู อ๋อ setup ตรงนี้นี่เจอแล้ว
กดไง
กด อี เอส ซี แล้วก็ player setup ตรงกลาง
ไหนอ่ะ
อ่าเจอแล้ว
เนี่ยเหรอ อ๋อ
พี่เอาสามเหลี่ยมดีกว่า
เดี๋ยว
สามเหลี่ยมหัวไหนดี เฮ้ยหัวมีเยอะอะทั้งเยอะแยะอ่ะพี่เอาอันไหนดีกว่า สามเหลี่ยมไม่เท่ หัวกระบอกนี่แหละ
เอาหัวกระบอกจะเอาหัวกระบอกที่ได้ไว้
ไม่เท่ สี่เหลี่ยม หน้าเนี้ยธรรมดาสุดแล้ว
นี
มีหัว่ดาว โอ้หัวดาวเป็นหัวอีเวนต์
อะไรอ
โอ้ โอ้มี Merry Christmas ด้วย ไม่เอาอ่ะ ไม่เท่
มันเอาเนี่ยเท่
หัวกลม หัวกลมมีหัวกระต่าย มีหัวหลายตา เอาสามเหลี่ยมนี่แหละ น่าจะดูดี ดูดีสุดก็น่าเป็นอันนี้แหละเออนี่ เฮ้ยอาวุธ
ดูอาวุธที่ได้ใหม่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยบูมแมลง การระเบิด
ได้อะไรอะเมื่อกี้
ไหนลองดูออกมาแล้วเฮ้ยโอ้โหหัวเด้โดนบูมแมลงซะดีๆนี่เอาไหนกดกดอ๋อกดอะไรปุ่มอะไรไม่รู้เปลี่ยนอาวุธได้เออ
พี่คนได้กัน
อู้ หัวปิวเลยนักบินอวกาศ
พี่ ทำไงพี่ทำไงพี่ทำไง
นี่ อะไรตุ้ม
นักบินอวกาศไปแล้ว
เออ
หนักหัว
ไหน
หนักหัว
โอ้ย ไหนลองลองลองของใหม่ไปเร็วไปลอง
ขอลองของใหม่หน่อยดี
อุ้ยจุ๊บปุ๊บนี่หลบได้มาเร็ว
ขอลองของใหม่หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไว้ต่อยกัน เร็วเข้าเข้า
อ่า
เข้าเร็ว ไป
ไปด่านต่อไป
เล่นอีกสามด่านแล้วน่าจะพอแล้วเนาะวันนี้
ไม่ เอาเอาด่านต่อไปอีก
ก็อีกสามด่านไงไปเข้าแล้ว
Shall we find some sparkly gems?
เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ ขึ้นไปดูแป๊บ
พี่ไป มีอะไรโอ้ที่วะ
เฮ้ยมันเฟิร์นต้องขึ้นมาด้วยเร็ว
อ้าวเหรอ
มันพี่ขึ้นไม่ถึง ต้องขึ้นมาให้พี่ก่อน
เอ้ย
เออ
ไม่ขอไปดิ
เฮ้ยก็ไม่ถึงอยู่ดี
นักบินอวกาศอ่ะ
นะเฟิร์นใช้พลังนักบินอวกาศบิน อ๋อนี่เฟิร์นกระโดดไปขั้นนึงก่อนแล้วก็เนี่ยพี่ขึ้นไปลองให้เฟิร์นกระโดดอีกขั้นเร็วโดดไป เออนี่ได้แล้วเย่ มันต้องเป็นทีมเวิร์กระวัง ระวังแมว เดี๋ยวพี่ชายเอง
พี่เปลี่ยนอะไรใช่
ตุ้มเรียบร้อยโอ้ยลูกบอลโอ้ยมึนเลย
เอา
มีมึนด้วยโอ้ยมึนอีกแล้ว ไม่รู้เก็บเพชรก่อน บูมแมลง อ่ะบูมแมลงทำไมไม่กลับมา อ้าวเฟิร์น โดดน้ำทำไม
จุดแล้วตาย
โอ้ยบูมแมลงโทษที
พี่จ๋า หนูขอช่วยหนูช่วย
เออ เออแมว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 ตายแล้วไปเร็วเฮ้ยตรงนี้มี
พี่ได้มุมแมลงเหรอ
ระวังโอ้ยบึ้ม
คนไม่กลัว
บึ้ม อ้าวเฮ้ยอ้าว
อ้าว พี่ขึ้นมา
<laughs> เด้งตกน้ำเลยอ้าวขึ้นมาพอดีเลย
พี่เกิดตรงนี้เลยเพราะคน
เฮ้ยข้างบนมีเพชรแล้วมันไปไงแป๊บแต่ลูกศรที่ขึ้นใครบอกเอ้ย
พี่ พี่รอด้วย
มันมีบล็อกหลอกด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะ
เอ้ยเจ๋งอ่ะ เพราะหลอกเรา
มาเร็ว วิ่งไป เฟิร์นขึ้นมาพี่รับอยู่เออ อย่าไปเดี๋ยวพี่ไปเอง เอ้ครั้งนี้ตรง อุ้ยจะโอ้ยเกือบโดนไฟดันกลับมาเร็วเฟิร์น
พี
มามาหาพี่เร็ว่
ทำไมต้องให้มันเนี่ยแบบนี้ด้วย
เอ้ย
เกิดเออเกิดข้างบน
อ้าวเกิดข้างบนนี้เฉยเลย อ้าวเฮ้ยจะมาบังกันทำไมเนี่ย เอ้า ไปแล้ว เอ้ยอย่าผลัก พี่ไปก่อน
มันไปก่อน
มันไปดีละคนเฮ้ยโอ้โหสองคนได้เว้ย
เฮ้ยพี่ตรงนั้นบล็อกหลบวะ
ครับ
มันขอลอง
ไม่รู้ว่าเออมันสีเทาๆอ่ะ
มันขอไปอ่ะ
เอ้ยระวังตกน้ำ
ขอไป
ตกแล้วอย่าแย่งกัน
มันจะไป
มาพี่ช่วย เออ
มันจะไป
เอาเออ มาแย่งกันทำไมอ้าวเราไปเกิดตรงนู้นมา โอ้ยโอ้ยระเบิดตุมตาบไปเร็ว เฟิร์นเดินล่างพี่เดินบนระวังแมวโอ้โหเฟิร์น double kill
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเพชรครบยังครบแล้วใช่ไหมไปเลยเย้ผ่านอย่างรวดเร็ว
เฮ็ดครบ ไป ข้ามแมว double kill เลย
น้องเฟิร์น double kill
ข้ามมาได้ไงไม่รู้เลย